ก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wrestling Mode รายการที่จะสรุปผลแมตช์มวยปล้ำหญิง วิจารณ์แมตช์มวยปล้ำหญิง และรายงานข่าวสารที่น่าสนใจในวงการมวยปล้ำหญิง เพื่อคนที่ชื่นชอบในมวยปล้ำหญิง โดยผู้หญิงที่ชอบดูมวยปล้ำหญิงอย่างเรานะคะ และเราแมวเบี้ยนจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้เองค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะก็จะเป็นเทปที่ 14 ของรายการ Wrestling Mode แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในเทปนี้นะคะก็จะเป็นการแชร์ความรู้สึกของเรา หลังจากที่ได้ชมแมตช์การปะทะกันระหว่างดร. Britt Baker DMD กับ Thunder Rosa ในรายการ AEW Dynamite ประจำวันที่ 17 มีนาคมปี 2021 นะคะเทปนี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตาไปสักนิดนะคะสำหรับรายการนี้ เพราะว่าเราไม่ได้จะมารีวิวแมตช์มวยปล้ำหญิงจากสมาคม WWE แต่ว่าจะเป็นสมาคม AEW แทนค่ะ และเราก็ไม่ได้จะมารีวิวแมตช์มวยปล้ำหญิงที่เกิดขึ้นในศึกใหญ่ แต่ว่าจะเป็นในรายการรายสัปดาห์แทนอีกด้วยนะคะซึ่งหากว่ามันไม่ได้มีอะไรที่พิเศษแล้วเนี่ยเราก็คงจะไม่หยิบยกมาพูดถึงกันแบบนี้หรอกเราเชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยอาจจะได้เห็นภาพหรือว่าไฮไลท์ของแมตช์นี้กันมาแล้วนะคะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ เพราะความเดือดดาลความโชกโชนความดิบเถื่อนสุดๆของมันเนี่ยทำให้แมตช์นี้ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากนะคะส่วนตัวเราเองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ดูมวยปล้ำจากสมาคม AEW เป็นประจำแต่เราก็ตั้งใจว่าจะไปดูแมตช์นี้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราชอบคุณหมอ Britt Baker ค่ะแต่ก็ไม่คิดว่าจะต้องรีบไปดูขนาดนี้ไงคือตั้งใจว่าจะดองไว้สักวันสองวันก่อนแล้วค่อยไปดูเพราะว่าขี้เกียจนั่นแหละค่ะแต่ว่าพอเราได้เห็นภาพแล้วก็ไฮไลท์จากแมตช์นี้เท่านั้นแหละค่ะเราถึงกับต้องรีบตามไปดูทันทีนะคะแล้วจึงได้พบว่าแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราจะทำกันในเทปนี้เนี่ยก็คือการป้ายยาทุกคนซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยตามไปดูแมตช์นี้ให้ได้เพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะอ๋อแล้วถ้าเทปนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องปรับภาพประกอบเป็นขาวดำก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยจริงๆนะคะมันช่วยไม่ได้จริงๆอะค่ะเดี๋ยว YouTube เขาจะบินคลิปเราอะนะคะเข้าใจตรงกันเนาะ ในรายการ AEW Dynamite ประจำวันที่ 17 มีนาคมปี 2021 ซึ่งก็เป็นรายการพิเศษประจำเดือนมีนาคมเดือนนี้อีกด้วยนะคะภายใต้ชื่อของ St. Patrick's Day Slam มีแมตช์คู่เอกเนี่ยเป็นแมตช์ Ascension Lights Out ระหว่างดร. Britt Baker DMD กับ Thunder Rosa นะคะซึ่งแมตช์นี้เนี่ยยังถือว่าเป็นแมตช์มวยปล้ำหญิงแมตช์แรกที่ได้เป็นแมตช์คู่เอกในรายการ AEW Dynamite ตั้งแต่ที่ออกอากาศมาอีกด้วยนะคะ สำหรับผลของแมตช์นี้นะคะ ก็จบลงด้วยชัยชนะของ Thunder Rosa ด้วยการจับ Britt Baker ใส่ท่า Fire Thunder Driver จากขอบเวทีลงมาบนโต๊ะด้านล่างนะคะ แล้วก็สามารถจับกดจนนับถึง 3 ไปได้ค่ะ หลังจากที่ตลอดทั้งแมตช์เนี่ย Thunder Rosa แล้วก็ Britt Baker นะคะห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดค่ะ งัดอุปกรณ์มาใช้กันแบบจัดหนักจัดเต็ม ทั้งเก้าอี้โต๊ะบันไดแล้วก็เข็มหมุดนะคะ เล่นเอาเลือดตกยางออกกันทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าแมตช์นี้เนี่ยโหดสัตว์รัสเซียนะคะ หลังจากที่ดิวิชั่นหญิงของสมาคม AEW โดนโจมตีมาอย่างเนิ่นนานนะคะว่าไม่ได้เรื่อง แมตช์นี้เนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนกับการตอบโต้ของดิวิชั่นหญิงนะคะ หลังจากที่อัดอั้นตันใจมานานว่านี่ไงฉันก็ทำได้เหมือนกัน อันที่จริงแล้วนะคะ สมาคม AEW เนี่ยก็เริ่มจะให้ความสำคัญกับดิวิชั่นหญิงของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งแต่ที่มีการจัดทัวร์นาเมนต์หาผู้ท้าชิงแชมป์แบบจริง ๆ จังๆเลย แต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยเรียกได้ว่ายกระดับดิวิชั่นหญิงของสมาคม AEW ไปอีกขั้นเลยแมตช์นี้เนี่ยถือว่าเป็นแมตช์ที่สนุกนะคะ เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็หวาดเสียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงท้ายแมตช์นะคะ ที่ดูไปแทบจะหยุดหายใจไปได้เลย perform โดยรวมค่อนข้างจะลื่นไหลไม่ติดขัดค่ะ อาจจะไม่ได้เน้นการปล้ำที่มันหวือหวาอะไรขนาดนั้น แต่การปล้ำเนี่ยก็ถือว่าหนักแน่น แข็งแรง แล้วก็คล่องแคล่วดีนะคะ มันอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของแมตช์นี้ซะทีเดียวอะค่ะ ไอเรื่องของทักษะหรือว่าเทคนิคในการปล้ำแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นจุดอ่อนของแมตช์นี้แต่อย่างใดนะคะ ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นเป็นอย่างมากของแมตช์นี้นะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ทั้งโต๊ะ เก้าอี้บันได รวมไปถึงเข็มหมุดที่เรารู้สึกว่าดึงออกมาใช้ได้สมดุลดีนะคะ ใช้ทุกอย่างได้แบบว่าทั่วถึง ใช้ทุกอย่างได้ถูกที่ถูกเวลา ไม่น้อยเกินไปจนรู้สึกว่าขาด ไม่เยอะเกินไปจนรู้สึกว่าล้น มันค่อนข้างจะลงตัวพอดีค่ะ อีกทั้งแมตช์นี้นะคะยังเป็นแมตช์ hardcore แบบขนาดแท้เลยล่ะค่ะ ที่เน้นมอบความดุ ความเดือด ความดิบ แบบจัดหนักจัดเต็ม ถึงไหนถึงกัน เล่นกันหนักชนิดที่ว่าเลือดสาดกระจุยกระจาย โหดสัตว์รัสเซียเลยนะคะ คือดูแล้วรู้สึกสะใจมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งนี่น่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบมากที่สุดในแมตช์นี้แล้วแหละ คือด้วยความที่เราเป็นคนชอบดูแมตช์ hardcore อะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะทำให้ดูแล้วก็ชอบนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ค่อยจะสันทัดกับแมตช์ hardcore อะไรแบบนี้เนี่ย ดูแล้วก็อาจจะไม่ชอบนะคะ มันอาจจะดูรุนแรงไปอะไรแบบนั้น ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคนเนาะว่าชอบแมตช์ประมาณไหน เราชอบหลาย moment ในแมตช์นี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมี moment ที่น่าจดจำเต็มไปหมดเลยอะค่ะ แต่ว่า moment ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันอึ้ง ทึ่ง เสียวมากที่สุดแล้วเนี่ย ก็คือตอนที่เริ่มมีการเอาเข็มหมุดออกมาใช้นี่แหละ ตอนเทเข็มหมุดออกจากถุงลงบนเวทีเนี่ย เราหัวใจแทบวายเลยนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก แล้วคุณหมอบริตเนี่ยก็รับเข็มหมุดพวกนั้นเข้ากลางหลังไปเต็มๆเลย แถมยังโดนจับอัดเข้าโต๊ะซ้ำอีก คือเรียกได้ว่าโดนทุกดอกเลยอะค่ะ โหดมาก ซึ่งในแมตช์นี้เนี่ยเราก็ต้องขอชื่นชมคุณหมอบริตเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเธอทำผลงานในแมตช์นี้ออกมาได้ดีมาก ต่อให้เธอแพ้ในแมตช์นี้เนี่ย แต่ว่าผลงานของเธอในแมตช์นี้มันก็น่าประทับใจแล้วก็น่าจดจำมากๆเลยนะคะ คือเราชอบที่คุณหมอบริตเนี่ยเขาเล่นแบบไม่กลัวเจ็บ ไม่กลัวได้แผล ไม่กลัวได้เลือดเลย ไม่ห่วงสวยเลย เราชื่นชมในความใจถึงของเธอจริงๆเลยนะคะ คืออันที่จริงแล้วเนี่ยคุณหมอบริต เผื่อว่าใครจะสงสัยนะคะ ที่เราเรียกว่าคุณหมอบริตเนี่ยเป็นเพราะว่าแกเป็นหมอจริงๆอะนะคะ เรียนจบหมอเป็นหมอฟัน แล้วตอนนี้เนี่ยก็เปิดคลินิกรักษาฟันเป็นของตัวเองอยู่ด้วยนะคะ คือเป็นทั้งหมอแล้วก็เป็นทั้งนักมวยปล้ำในคนเดียวกันน่ะ เจ๋งปะล่ะ คือคุณหมอบริตเนี่ยเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำหญิง คนโปรดของเราในสมาคม AEW เลยนะคะ เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เราเริ่มหันมาดูมวยปล้ำหญิงจากสมาคม AEW นะคะ คือตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นเธอเนี่ย เรารู้สึกว่าเธอมีของอะค่ะ แล้วเธอก็น่าจะสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงแรกที่เธอเปิดตัวออกมาเนี่ย คนดูจะไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าเธอก็ไม่ได้ปล้ำดีมากจริงๆนั่นแหละ อันนี้พูดกันตามตรงแบบไม่อวยเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย เธอก็พัฒนาทักษะการปล้ำแล้วก็ character ของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้เนี่ย เธอก็มีศักยภาพมากพอที่จะเป็นแชมป์หญิงคนต่อไปของสมาคม AEW ได้ด้วยซ้ำนะคะ เราเชื่อแบบนั้นนะคะ เราเชียร์ให้ดร. Britt Baker DMD เป็นแชมป์หญิง AEW คนถัดไปนะคะ และเราเชื่อว่าจากผลงานที่เธอได้ทำเอาไว้ในแมตช์นี้เนี่ย คงจะเปลี่ยนทัศนคติของคนดูที่มีต่อเธอได้อีกหลายคนเลยทีเดียวนะคะ ยอมรับเถอะค่ะ ว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นนักมวยปล้ำหญิงคนหนึ่งที่มีความสามารถ แล้วก็ครบเครื่องเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาหรือว่าเป็นแฟนของอดัมโคเบเบอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ สิ่งที่ทำให้เราคิดว่าแมตช์นี้มันพิเศษ แล้วก็มันน่าจดจำแล้วก็น่าจะถูกพูดถึงไปอีกนานเลยเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแมตช์ hardcore ที่เราไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เห็นกันบ่อยๆ บนหน้าจอโทรทัศน์แบบนี้ในยุคนี้อะค่ะ นึกออกไหม ในยุคที่สมาคม WWE เป็นเรท PG เราไม่มีทางได้เห็นอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแมตช์มวยปล้ำหญิงด้วยแล้วเนี่ยฝันไปเถอะค่ะจะให้ผู้หญิงมาเลือดสาดเลือดอาบกันแบบนี้เนี่ยเขาไม่ยอมหรอกคือเอาจริงๆไหมคะขนาดแมตช์อินดี้บางแมตช์เนี่ยมันก็ยังไม่โหดสัตว์รัสเซียขนาดนี้เลยนะคะและถึงแม้ว่ามันจะทำให้เราดูด่วนตัดสินใจไปหน่อยนะคะแต่เรากล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยค่ะว่านี่เป็นแมตช์มวยปล้ำหญิงที่ดีที่สุดในปีนี้ตั้งแต่ที่เราได้เคยดูมาเลยนะคะและหลังจากนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นโจทย์ที่ยากมากๆแล้วก็ท้าทายมากๆเลยนะคะหากว่าแมตช์ไหนจากสมาคมไหนตั้งใจที่จะเอาชนะตั้งใจที่จะโค่นล้มแมตช์นี้ให้ได้เนี่ยและเราหวังว่าทางสมาคม AEW เนี่ยเขาจะสามารถรักษาคุณภาพของแมตช์มวยปล้ำหญิงแล้วก็ดิวิชั่นหญิงของตัวเองเอาไว้ได้ในระดับที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆรวมถึงพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้ไปอีกเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะคะเราก็จะคอยติดตามดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปเรื่อยๆเช่นกันค่ะและต่อจากนี้นะคะเราก็คงจะต้องมาจับตาดูกันแล้วล่ะค่ะว่าสมาคมอื่นๆทั้งสมาคม WWE หรือว่า Impact Wrestling เขาจะมีการตอบโต้อะไรไหมเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็คงจะไม่ยอมเสียหน้ากันง่ายๆแบบนี้หรอกใช่ไหมล่ะคะคือเราชอบนะคะที่มันมีการแข่งขันกันสูงแบบนี้เนี่ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะกำไรมันก็จะตกเป็นของคนดูแบบเราอยู่ดีไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะคะถ้าถามว่าเราจะให้คะแนนแมตช์นี้เอาไว้ที่เท่าไหร่นะคะเราขอให้ไปเลยค่ะ5ดาวเต็ม5ดาวเอาไปเลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในศึกใหญ่ประจำเดือนนี้นี่แหละจากทางสมาคม WWE อย่าง Fastlane นะคะก็อีกไม่กี่วันก็จะเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะก็เดี๋ยวเราจะได้มาพบกันอีกทีนึงตอนนั้นนะคะในเทปถัดไปของเรานะคะยังไงก็รอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะคะสามารถติดตามรับชมและรับฟังรายการ Wrestling Mode ได้ทางช่อง YouTube The Catbian ค่ะแล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Wrestling Mode ได้ทาง Facebook แล้วก็ Twitter The Catbian นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง The Catbian ก็สามารถกดติดตามได้เลยค่ะเพื่อไม่ให้พลาดทุกตอนใหม่ๆของรายการ Wrestling Mode นะคะและสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนให้ The Catbian เนี่ยสามารถผลิตรายการที่มีคอนเทนต์คุณภาพแบบนี้ออกมาได้อีกก็สามารถสนับสนุนได้โดยการ Donate นะคะทั้งผ่านทางบัญชีธนาคารแล้วก็ True Money Wallet เลยค่ะสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้นะคะแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีค่ะ